ติดตามสองสาวคู่ซี้พังแสนรู้และพังยุ้ยที่กำลังเพลิดเพลินกับการกินหญ้า
อืม
มีสาวโดนพ่อดุเพราะหยิบดินหยิบทรายมากิน เอ็นดูพอโดนดุก็เดินไปแอบข้างหลัง แอบเพราะกลัวเปล่าค่ะ แอบหยิบใส่ปากกินต่อมีดื้อเล็กน้อย เราไปชมคลิปความน่ารักกันเลยค่ะ ขอขอบคุณคลิปจากเพจศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยด้วยนะคะที่อัปเดตความคืบหน้าของสองสาวมาให้
มาเร็วมาเร็ว มีสวัสดีค่ะก่อน
เอฟ ซี ได้ชมกันค่ะ
แสนรู้ทักทายก่อน มาดูการหากินตามธรรมชาติของเขา มีหญ้าให้กินนะคะ เลือกได้เลย อยากกินยอดกินใบกินต้นกินโคนกินรากนะคะ เลือกได้มาดูการกินของสองสาวนะคะ น้องยุ้ยชอบเล่นโคลนไหมคะ ไม่เล่น น้องยุ้ยไม่ชอบเล่นโคลนเหรอ อ๋อ ยุ้ยไม่ค่อยชอบเล่น จริงเหรอ บนหลักไม่เล่นโคลนมาเล่นข้างนอก แล้วดูดูหลักฐาน ดูบนหลังก่อน ดูบนหลัง อันนี้เขาไม่ได้เรียกว่าเล่นค่ะพี่ค่ะ อันนี้เขาเรียกว่า หนูเอาพอกไว้ อ่า หนูเอาพอกไว้ แสนรู้หันหน้ามาแล้ว โอ้แสนรู้ทำอะไรคะ นี่ เมื่อกี้เขาบอกว่า ไม่เล่นโคลนนะหนูเล่นทราย นี่นวดท้องอยู่ นวดท้องอยู่ คลุกทรายนะคะ วันนี้ขอเสนอเมนูอาหารเช้านี้นะคะ มีมี่คลุกฝุ่นนะคะ อ่ะเดี๋ยวซูมให้ดูซูมให้ดู นี่น้องมี่บอกว่า อือหือมันช่าง นุ่มละมุนมากเลยนะคะ She like a sand bathing. She like sand bathing. ขอหนึ่งบทเพลง เพลงอะไรเอ่ย เดี๋ยวคุยกับน้องมี่ให้ เดี๋ยวคุยกับน้องมี่ให้นะคะ น้องแสนรู้บอกว่าอันดับแรกขอคลุกฝุ่นก่อนนะคะ วันนี้ขอแปลงร่าง นี่ ใครเขาทาแป้งแบบธรรมดานะคะ เราต้องทาท่านี้ มันไม่ติดหรือเปล่า อ่า ฝุ่นไม่ติด เดี๋ยว อ้าว <laughs> เตะทรายลงไปแล้ว เขาเพิ่งขุดขึ้นมานะทรายอ่ะ ฮะ มี่ มี่เอาทรายลงไปทำไม เขาเพิ่งขุดทรายขึ้นมาหรือว่ามี่อาจจะเห็นปลา ปลาหมอคางดำ <laughs> อาจจะเห็นปลาหมอคางดำหรือเปล่า น่ะ ยุ้ยมาละ เขาน่าจะมีการส่งเสียงคุยกันนะคะ ยุ้ยบอกว่าเกิดอะไรขึ้นคะพี่สาว เดี๋ยวหนูไปดูให้ค่ะ เขาช้างเนี่ยเขาจะสามารถคุยกันด้วยคลื่นความถี่ต่ำนะคะ ที่แบบเราไม่สามารถจะได้ยินได้ ไม่สามารถรับรู้ได้ เขาอาจจะกำลังวางแผนนะคะ จะจัดการสาวสวยที่กำลังยืนไลฟ์อยู่ก็ได้ พี่ดอกอ้อเสียงแสนรู้เหรอเมื่อกี้หนูจัดไปแล้วหนึ่งกลุ่มพอแล้วนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวผู้คนสับสนคิดว่าไม่ใช่เสียงของน้องจริงๆนะคะคิดว่าแบบเปิดซาวด์แทร็กให้นะคะ เป็นบัวคำหรอแสนรู้เป็นบัวคำหรอ เจออะไรแปลกๆหรือเปล่าถึงได้เรียกยุ้ยให้มาดูแล พี่รัฐบอกว่ารักข้ามคลอง ข้ามไปไม่ได้ ข้ามไปไม่ได้นะคะ ชวนมาเล่นทรายเหรอยุ้ยเล่นทรายหรือเปล่า ยุ้ยอยากเล่นทรายไหมคะ มีชวนน้องเล่นทรายเหรอ อันนี้เป็นปฏิกิริยานี่เขาเริ่มแบบนิ่งๆกลางหูคาดว่าน่าจะได้ยินอะไรที่แบบเห็นอะไรที่ไม่ค่อยชอบมาพากลหรือไม่ชอบใจเท่าไหร่นะคะเนาะช้างวิธีการดูนะคะอารมณ์ปกติอย่างที่บอกนะคะว่าใบหูก็จะโบกกระพือส่วนหางก็ปัดแกว่งไปมานะคะหางก็ปัดแกว่งไปมา ปัดแกว่งไปมาแล้วก็ น้องแล้วก็เขาก็จะแบบกินหญ้านี่คืออารมณ์ปกตินะแต่ถ้าแบบมีกางหูมียืนนิ่งๆนี่อาจจะแบบเห็นอะไรบางอย่างอ่ะ น้องยุ้ยน้องยุ้ย น้องยุ้ยเล่นทรายนี่ อาบทรายก่อน อาบทรายกันก่อนนะคะ มาเก็บทรายไว้ก่อน เห็นอะไรบางอย่างหรือเปล่า น่าจะเป็นต้องเป็นในน้ำอ่ะเมื่อกี้เตะทรายลงไปในน้ำมันน่าจะปลานั่นแหละ เขาได้ข่าวว่าสองสาวไม่ค่อยเออน้องมี่ไม่ค่อยชอบปลาเท่าไหร่ ขอบคุณค่ะคุณว่าความบอกว่าที่นี่สุดยอดทุกอย่างมีสถานที่คุณหมอพี่ควานช้างเก่งมีการจัดการที่ดีขอบพระคุณค่ะ มีแผนร้าย อ๋อแสนรู้ชื่อเก่าคือเด็กหญิงบัวคำนึกถึงเพลงนั้นเลยอ่ะข้าเจ้ามีนามว่าบัวคำ <laughs> ฝนตกแรงแล้วไม่เปียกเหรอคะยังค่ะยังยังยังไหวอยู่ ยังไหวอยู่ พี่โอ๊ตกำลังมาตามอยู่ พี่โอ๊ตมาตามน้องไปไหน อ้าวแอบกินทรายเหรอ <laughs> นี่พ่อกำลังบอกว่า มี่อยากกินทราย ส่วนมี่ก็เถียงไปหนึ่งกูบอกหนูไม่ได้กิน เถียงพ่อละหนึ่ง แอบกินทรายไม่เห็นบัวกระด้ง <laughs> บัวกระด้ง แอบกินทรายเหรอ ช้างกินดินกินทรายได้ไหม กินดินกินดินโป่งกินได้มีประโยชน์นะคะ ดินโป่งเนาะเพราะเป็นที่แบบเสริมแคลเซียมอะไรให้น้องเนี่ย แต่ทรายก็ไม่แนะนำ <laughs> แต่บางทีคือช้างถ้าเขากินไปได้ก็กินได้นะคะ กินบางทีมันติดแบบพวกหญ้าพวกพืชอะไรที่เขากินอยู่แล้วก็กินได้ในปริมาณหนึ่งนะคะ แต่ว่าอย่างช้างเด็กอะบางทีแบบฝนตกใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย เขา เจอแบบทรายดินมันมีกลิ่นหอมใช่ไหมเขาบอกว่าในดินเนี่ยเวลาเขาจะมีแบบพวก เออ เขาเรียกอะไรคะเชื้อเชื้อราในดินเชื้อโรคในดินที่เวลาพอฝนตกมาเนี่ยเขาก็จะปล่อยแบบตัวสเปอร์ให้มันแบบลอยแล้วก็จะได้กลิ่นนะคะได้กลิ่นเอาแบคทีเรียสิไม่ใช่ <laughs> แบคทีเรียก็ทำให้เราได้กลิ่นดินเวลาที่ฝนตกนะคะ อันนี้บางคนเนี่ยถ้าแบบแพ้เนาะเวลาที่ฝนตกใหม่ๆเมื่อกลิ่นพวกนี้ขึ้นนะก็อาจจะทำให้แบบบางคนมีอาการไวอย่างเช่นอาจจะคัดจมูกอะไรพวกนี้ได้นะคะ มีอยู่ในสายตาพ่อตลอด <laughs> ใช่เมื่อกี้เล่นทรายน่ารักเนาะเล่นแป๊บเดียวหยุดเล่นละเพราะพ่อบอกว่า แอบกินทรายแล้วพ่อก็ดุไปหนึ่งกลุ่มน้องก็เถียงไปเถียงเสร็จแล้วตอนนี้ก็ อ่าสงบสติอารมณ์อยู่ เพิ่งนึกได้ว่าหนูเถียงพ่อ ส่วนยุ้ยเหรอยุ้ยยืนให้กำลังใจพี่ พี่เอาเลยกินเลย นี่ก็กินกินคือเวลามันก็ติดหญ้าติดมันก็กินไปแล้วแต่ว่าถ้าแบบว่าให้แบบหยิบขึ้นมากินเป็นกำอะไรอย่างนี้อันนี้ก็น่าจะไม่เหมาะสมนะคะไม่เหมาะสมเนาะเพราะว่าถ้ากินแบบ พวกดินพวกทรายอย่างเด็กเด็กช้างเด็กอะกินดินเยอะเกินไปก็มีโอกาสแบบท้องเสียได้นะคะบุญบุญบุญ
เฮ้
วันนี้มีคลิปส้มจุกไหม คลิปส้มจุกนะคะไม่ได้ตอบไม่ได้แต่เดี๋ยวจะอ่าให้คอมเมนต์นี้
วิดีละ
เพื่อว่าอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวก็มีเดี๋ยวมีมานะคะเดี๋ยวมีตามมานะคะ เดี๋ยวมีตามมานะคะฝากติดตามนะคะ <laughs> เดี๋ยวอีกนิดเดียวลุงหลาดลุงหลาดจะลงไปอยู่ในน้ำเลย <laughs> ตามไปตั้งแต่มาตามมาตั้งแต่เมื่อกี้ ลุงหลาดบอกมาอยู่ตรงนี้สบาย สบายก็คือเย็นสบาย <laughs> ไปไหน ปึ๊บปึ๊บ อ่ะ ไหว รถบัสมาแล้ว
อย่า อย่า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  อีกทีดิ้งเลย นะ
อย่าอย่ากินขี้ดิน you know ขี้ดิน มีปลาไหมมีปลาไหม แล้วเดี๋ยวเดินจากถ้าเดินจากตรงนี้น่าจะไปซดอะไรกันต่อ
ขึ้นไปสูงอย่า
อ๋อขึ้นที่ซุ้ม
อย่าเฮ้ยอย่างนั้น
อ๋อตรงนี้ทางขึ้นซุ้มนั่นเอง ไม่ดื้อเลย ไม่สนเลย
อย่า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  เฮ้ย
ยา
กินขี้ดินเดี๋ยวเข้าห้องบ้านหน่อย
ยาเท่ากับกิน <laughs> ซัวแปลว่าจับ <laughs> ตรงข้ามกันหมดเลยนะคะตรงข้ามกันหมดเลยนี่เห็นไหมอันนี้คือพฤติกรรมของเด็กนะคะที่เวลาโดนดุแล้วก็มักจะไปแอบไปแอบกินตรงนู้น <laughs> เชื่อไหม ดูงวงดูงวงได้
เออ
อามี่ขอเสียงหน่อย
กินหญ้าไปกินขี้ดินเดี๋ยวต้องเสีย
เออกินดินใช่ไหมเดี๋ยวจะท้องเสียท้องเสียแล้วต้องเอาไปซ่อมที่ไหนคะ
เติมน้ำเกลือ
เติมน้ำเกลือ <laughs> ท้องเสียไปเติมน้ำเกลือลุงหลัดบอกท้องเสียไปเติมน้ำเกลือ ไปแล้วนะจ๊ะ น้องยุ้ยแอบไปด้านนู้นละ บาย บาย ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อยค่ะค่ะเร็ว เร็วเร็วค่ะเร็วค่ะเร็ว น้องไม่สนใจ น้องไม่สนใจ